มื้อนี้มาตามพ่อสาย พอดีเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นเลยอยากลงช่อง เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักว่าซั่นว่าบ่เคยฝันจักเที่ยจั่งใดจั่งฝันว่าพ่อพ่อน้อยอยู่ข้างๆบ้านเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นย่างยงๆอยู่เลาะนั่นน่ะจำได้คักแน่เพิ่นว่าใส่กางเกงขาสั้นสีดำพุ่นล่ะเพิ่นจำได้ปานนั้นเอาจะเป็นแบบใดความฝันพ่อสายลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อสายคร
จ้าสวัสดี
เออั
บ
ค่ะ
สวัสดี
พ่อสายเสี้ยนเลขวิ่งด้วยเนี่ย
พี่พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี
วิ่งสุงวดเข้าสุงวดนะครับงวดนี้ก็หาสาม
วิ่งสูงวดบ่ได้สูงวด
อ่า งวดนี้หาสามออกหาสอง
เพราะว่าเขา
อ่าสอง
พี่น้องเอ้ยพ่อสายนี่เสี้ยนเลขวิ่ง กับเสี้ยนไก่เคียงเนาะเอาพี่น้องเราพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับงวดนี้เพิ่นว่าเจ้าตรงๆเลยงวดนี้ไม่ไก่เคียงเพิ่นว่างวดนี้แต่ว่าเลขวิ่งเรานี่มั่นใจได้สุงวดเนาะนะครับก็พยายามเบิ่งเอาเด้อนะครับ พิจารณาใส่กัน พอสายนี่เลขวิ่งแล้วแม่นเลขแล้วก็บ่ค่อยรุดหลายดอกรุดทีละแต้มสุงวดเลยนะครับ
ห้าสามออกห้าสอง
เออ เออ
ใกล้เคียงแล้วเนาะ
เอามันตรงๆนะมันภาษาก็ก็ไก่เคียงดีแท้แล้วมันไก่เคียงนี่
ก็ว่าแม่นละมันของบ่แม่นเฮ็ดจังไดล่ะหมอรวยมันก็หลุดได้
ทัวลงทุนหลายอยู่
เขาได้ ลงทุนหกร้อยแล้ว
ป้าดตัวใดล่ะ
ห้าสาม
เอ้เพิ่นบอก
สองร้อยคูณสองร้อยพุ่นแล้ว
เพิ่นบอกเพิ่นบ่แม่นเพิ่นบ่ซื้อเด้อนะครับเพิ่นบอกเพิ่นก็ซื้อเนาะ
โอ้ยมีผู้ขายต้องมีผู้ซื้อเด้บ่เศร้าซื้อหัวมันนี่ซื้อบ่ถือ
เราก็ เราก็มั่นใจของเราคักอยู่
ซื้อสองร้อยพุ่นติ
มันใจอยู่ สองร้อยคูณสองร้อย
เออซื้อหลายก็เข้าหมดตัวนี้
ไม่กันแม่นค่อยถือได้หมื่นกว่า
โอ้เนาะ
เทิงบ่เทิงบ่เป็นเลขเต็มจำหัน
เออ
เออ
แน่นอนอยู่
เนาะสุดยอดเนาะเนี่ย
โอ้ยเสียดายเว้ย
อืมแล้วตีแล้วแต่น้อย
เออเพิ่นมันมันมันสิเฮ็ดต้นผู้เพิ่นแมวมีหาตัวนี่มันมาลอยออกลูกอยู่นี่
ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับ เอ้ มันจะตัวงามเนาะ
มันมีงัวแม่เออมีวันมีแมวแม่บ่แม่งัวดอก
เออ
เอ้แล้วมันไม่ตัวงามไปล่ะ
ตัวงามอยู่แต่ว่าเพิ่นนั่งตั้งมันนั่นไปโอบโอบเสา
ฟ้าคือหลาย
โอ
ผู้เพิ่น
คือหลายตัวติ
้ผู้ใหญ่ตายเนาะ
ห้าตัวตัวที่หกหมานาล่าคาบสิทธิ์
อืม
ตัวที่หก
ได้ตายแล้ว
ธรรมดามีหกตัวสุดนี่
ครับ
สุดล่าสุดแล้วหกตัวตะกี้มีสี่มีสี่นี่แหละสุดที่สาม
เขาไปแล้วพี่สายอันอันเขาโป้งไป
เขาโป้งไปเขาเง่าไปว่าจี
เออ เออ
เที่ยงเครื่องแทงหรอ
ป้าดมันเบียดงามเลย
มีน้ำมีน้ำขังไป
เอามันก็ยี่สิบ มันบกแล้วน้ำก็ได้ขันตกมาไหม
ฝน
มันบ่กล้าตายดอกขันเขาแจ้ปานนั้นหรอก
ข่อยท่านใน
ฝนตกเสมอ
ข่อยท่านเดี๋ยววัดท่านเห็นอย่างอยู่เจ้าคือเขางามแล้ว
บ่งามได้ไล่เบิ่งมันจากวันแล้วสิบห้าพฤษภามื้อนี้วันที่เท่าไหร่ขึ้นเดือนใหม่แล้ว
มื้อนี้วันที่ห้า
สายว่าแต่โดนโดน
เด้เอาวิ่งตัวไหนหมู่กันเนี่ยเอาฟังคักๆดู
ว่าแต่โดนโดนวางสิก็ได้
ฮะ
เลขวิ่งเฮา
มีผู้ซื้อบ่ล่ะคือบอกจะวิ่งตัว
ว่ามันเอาไปพิจารณาซื้อกันเลยตัวเลขวิ่งแม่นวันเนี่ย เขาสงวดเป็นเล็กวิ่งขึ้นไหมเขาดีดี อืมมันเป็นธรรมดาเลยวิ่งภาษานะ เอาแต่ได้ภาษาเลยวิ่งเอาฟังก่อนด้วย เอาเปิดหัวงามก่อนด้วยเนี่ย
เปิด
เออ
วิ่งเนี่ยเนี่ย
เก้า
วิ่งเก้า อืมมันต่ำมันนี่ขึ้นสูงว่านะ
มาบ่มาก็
เอาพิจารณาเนาะ
ใส่วิจารณญาณในการรับชมเบา
บนล่างวะ
ชุ่มพี่น้อง เอฟ ซี ใช่แล้ว
วิ่งเก้าบนล่างเด้อ
มันบนรางนี่ฟันธงวัดรางอย่างเดียวกับบ่แม่น
วิ่งเก้าบนล่าง
เออวิ่งล่างเนาะ อืม เดี๋ยวเราจับกูให้ได้อนะครับภาษาเรามักตัวใดแต่ฟังจากปากเราเอามักตัวใดภาษาเงินเนี่ยจักตัว
จับคู่ สวยๆรถสามคู่ท่านละ
ครับผม
ที่มีตัววงอยู่เอา เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า
เอองามงานนี้แล้วเนาะ
เก้าเจ็ด
โอ้เรียน
ใส่วิจารณญาณในการรับส้มเบา
แปด
เห็นงามเลยงาม
มักกะจัดบ่มักกะซื้อน้ำอาจารย์ไหม
เก้าเก้า
วงกลมตัวเดียวภาษา
วงกลมมัน เก้าเจ็ด มันสอนความจิตเลขแก่รับกัน
แล้วมึง
มันเป็นจังออกสลับซับซ้อนจะเรียกจับจุดยาก
งอเลยซื้อหลายได้งวดก้อนเก้าเจ็ดตัวนี้นะ มักนี่ได้งวดก้อนน่ะ
บ่บ่ให้กลับเด้
ไม่ครับพ่อ
บอกพี่น้องที่บ่ให้กลับเพราะมันเปียงเงิน คันกลับนี่มันสิเป็นหกคู่ตัวอีพอเอ๋ย
อืม เจ้
บ่ว่าเจ้าสิเสี้ยนเลขเด้มันก็ จิบหายเงินจน
เลขภาษา ให้หน่อยไม่ครับพร้อมเด้อพี่น้องนะครับอืม ถือว่าเพิ่น สุดยอดดีเนาะสำหรับในทางเพิ่นเนาะ
มันใจสูงงวดนะแต่ว่ามันหลุดทีละแต้มมันใจงวดนี่ก็ได้
อ๋อขอบคุณหลายๆบอกให้พร้อมติ เออขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยว
เออ
เว้าก็บ่แม่นแม่นโม่มักมักสูงวดละ
เออ แม่นแม่น
งวดนี้แห่งมักคักงวดล่าสุดนี่
มักของวันนี้เด้
สิบ สิบหกพฤษภานี่โอ้ยสิบหกมิยอ
มีย่อยเนาะ
สิบหกมิยอ
มิยอมิถุนายน
สิบหกมิยอนะ
เออ มักเก่าๆเด้อนะครับวันนี้เรามักของวันวันอีกนะครับ
แต่ว่า หมู่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสิมักนำบ่มักบ่มักก็
พิจารณาเนาะ
เออพิจารณาเอาบังคับกันมักบ่ได้ดิ
ครับเพิ่นให้วิ่งเก้าบนล่างเด้อนะครับให้มาเก้าเจ็ด
ย่านอดบ่ได้อยู่สำหรับเซียนเลข
เก้าแปดเก้าเก้าเด้อนะครับตัวเน้นตัวเดียวเก้าเจ็ดเท่านั้นนะครับไม่ครับพร้อมเอาพิสูจน์กันพี่น้องนะครับ ว่าพอสายเป็นว่าจะเอารางวัลไก่เคียงนะวันจะเอารางวัลตรงๆมันว่านะครับ ไป
ตรงๆเลยนั่นได้บ่ได้บ่ถือบ่ถือหลายงวดแล้ว
เออนะครับ
โมโหแล้ว
<laughs> ไม่ได้เพิ่มศูนย์เลยแต่งานเนี่ย
เออ ซุ่มบอกสลากนี่สุยปิดสุยแปดอยู่
อืม ว่าตีเทมพอสายเทียนเลยเนาะ
เออ
เอาวันนี้เขาเนาะให้รวยยกซองน้ำพอสายเด้อนะครับ
เออ ให้ปังๆทุกคนเด้อพี่น้อง
สำหรับแนวทางคน
เอฟ ซี เอ้ย
แล้วนี่ไปใช้เราพ่อวันเนี่ย
จังหวัดใดก็ได้
แล้วนี่ไปใช้วันเนี่ย
มันสิไปขอหญ้าน้ำกินคู่เดี๋ยวมันตกเตะเสะลงคู่สั้นๆมันตกเข่าเฮาเด้หมอรวยเฮาต้องเอาเจียวเกาะ
เอา โอ้มันเท่าอ่ะ
คันว่าเอาอันเชียงก็บ่ได้เงินซื้อน้ำมันถือเรียกว่านี่เลยซื้อน้ำมันเบนซินไปเอาเชียงตัดเอาดอกมีอยู่เชียงมันนั่งบ่มีเงินซื้อน้ำมันเบนซิน
เห็นเห็นงานละเอียดเนาะภาษาเนาะ
เออห้วยบ่ละเอียดบ่ได้ปกเขาเฮาเด้ตีนคู่แต่ทั้งเพียงเขาเฮาเกิดทั้งตีนคู่ตีนหยัง
เงินธรรมดาเนี่ยเขานอนเว้นหมดแล้วทุกวันน่ะ
อือ
ภาษาแล้วคนขยันเนาะ
อือขยันก็หา
อืม
ไปอั่น
หัวมือมือก้อนนี่ก็ไปเสียหญ้ารับจ้าง
หาอั่นถากหญ้านำข้างคูแปลนเอิดเติดติโอ้
เออก็บ่ถึงกับเปลี่ยนหม่องใดมันหก <laughs> ก็เพราะว่าบ่มีงัวกินพอตัวดอกเจียวเจียวให้มันแห้งตายซื่อล่ะฮะคล้ายๆโกนหนวดนั่นล่ะ
เดี๋ยวบ่เลี้ยงว่าบ่
อัน
ถากหญ้านำคู
เออสรุปให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โซ่โซ่เรียกให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งไปละหมอรวย
เดี๋ยวนี้จะน้อยจะน้อย
เออ
บ่ทันได้เวลา
เออ
คืนว่างวันนี้ลงทุนเท่าไหร่ล่ะพอสายคนเนี่ย
ขึ้นอยู่กับธนบัตรคันหาธนบัตรได้หลายก็ซื้อหลายหาหน่อยก็ซื้อหน่อย
เด้
แม่นอยู่
ขึ้นขึ้นอยู่กับเงิน
บอกว่าเชิญถือก็จะ
มันบอกว่าถือแต่ว่าเลี้ยงลงทุนลงทุกงวด
เออเนาะ
เออ
ฮอดมื้อออกบอกพู้นแล้วจั่งสิรู้
หมดก้อนก็
เออ
หมดก้อนมันก็สองร้อยคูณสองร้อยได้
เอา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 จนมันรู้แล้วรู้รอดพุ่นละบ่บ่ได้เจ้าซื้อดิ
ให้ ให้ไว้ให้ซื้อเด้อพี่น้องให้ซื้อพร้อมเด้อนะครับพอสาย
โอ้ยมักคือหยังนี่เนาะ
อืมเอานะครับโชว์เช่นหนึ่งเด้อนะครับ
จนหัวงอกขาวจนผ่านยังบ่ทันได้เศร้ามักอยู่
ให้วิ่งเก้าเด้อนะครับไอ้เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้านะครับเน้นเก้าเจ็ดตัวเดียวเด้อนะครับก็ต้องกลับพร้อมกันว่านะครับงวดนี้แก่มือใหม่กันว่าบ่แล้วระวังไก่เคียงเสียวันตรงๆเด้อครับงวดนี้นะครับไปช่วงประมาณน้ำพอสายเลขวิ่งเพิ่นแม่นเด้อพี่น้องนะครับนี่ตัวใดมักเก้าเอาใส่เด้อนะครับเพิ่นว่านะครับ เลขเก้านะครับวิ่งบนล่างเนาะคือว่าแนวทางเพิ่นเลขวิ่งแม่นนะครับเด้อ เมื่อก่อนก็เกือบแต้มหนึงเนาะนะครับวันนี้ก็ขอให้เขาตรงๆนะครับพอสายได้เงินใส่น้ำมูเนี่ย นะครับทั้งมาเลยก็ตามให้ทุกงวดนะครับสำหรับภาษายนะครับ คนฟันแม่นคน มันมีฟันบ่วะว่าเราก็ได้
บ่
ภาษาก็ฟันแม่นอยู่เด้
มันฝันแม่นอยู่ห่างๆจังฝัน
เราบ่ค่อยฝันติ
บ่ใครฝันบ่หมอรวย
เนี่ย
จำบ่ใครได้หรอกมันจำผิดจำถูกคือมันเฒ่าแล้วบ่จังไดเดี๋ยวคันฝันได้สิ
หมอเลยฟันทุกมื้อเลย ฟันทุกมื้อได้ก็ลืมแต่เลขเดียวเนี่ย
จังจังมาย้ำ
ห่าลางคนก็ฝันซุมื้อเนาะ
เออ
ไม่ใช่
ลางคนก็ฝันซุมื้อมันเอาแน่นอนบ่ได้กินหลายนอนหลายฝันหลายบ่ฮู้จังได
ฟันทุกมื้อแม่ตัวลืมเลขไงตื่นมาลืมเลขอ่ะ
มันละแปลงขึ้นบ่เป็นคันบ่ฝันน่ะจักสิฝันว่าจังได
ก็บ่ ก็บ่ค่อยฝันคือกันแหม
เออสำคัญอยู่ยายตุ้ย
ก็บ่ค่อยฝันคือกัน
เออบ่ฝันเฮาก็บอกเลขสูตรคำนวณเฮานี่ละ
เอาขอบคุณภาษากันแม่นได้ดอกเอาโชคขมานนับกันสุขสุขคนเด้อนะภาษาจะไป
เออ
ยังก่อนคือ
สิไปอั่น
ทางยาอยู่หน้าเนาะ
ถากหญ้านำคูแท้
เออ
ครับอืมแม่ดวงกับท่านฟันดอกยางไปยางไม้เนี่ยตามแล้วเด้อพี่น้อง
เออ เพิ่นฝันพุ่นละจังมาเอาเพิ่น
จะมาเอาเนาะครับต้อง ตามต่อละสำหรับในทางภาษาก็แม่ลุยเด้อนะครับก็ลงให้แล้วพี่น้องผู้ใดชมมานะเพิ่นอยากสนับสนุนค่าชากาแฟแม่ลุยเนาะแฟนภาษา ก็เข้าสามงวดซ้อนแล้วนะครับล่าสุดนี่ก็เข้าสองศูนย์ตรงๆเลยนะครับวันนี้ก็ให้โชคให้มันเทิงน้ำสามีน้ำภรรยาเนาะเอาขอบคุณภาษาลาครับสวัสดีครับ